มื้อนี้ก็สิพามาเก็บผักอยู่ริมรั้วเด้อจ้า อยู่สวนข้างบ้านเนาะ ก็สิมีดอกแคเด้อจ้า แล้วก็มีบักแข้งเด้อจ้า บักแข้งหรือมะเขือพวงนะคะ แต่ว่าต้นมันก็สิเหี่ยวแหน่ละจ้า เพราะว่าแม่ย่าเพิ่นฟันต้นถิ่มเด้อจ้า ก็สิมาเก็บหน่วยเหี่ยวๆ นี่แหละค่ะ มาเฮ็ดน้ำพริกเนาะ แล้วก็มีมะระขี้นกพร้อม ก็สิได้ดอกแค มะเขือพวง มีดอกฟักทองอยู่หน่วยหนึ่งค่ะ เก็บมาตอนแรกว่าสิมาลวก แต่ว่ามันก็น้อยโพดเนาะ เดี๋ยวไว้เฮ็ดเมนูมื้ออื่นเด้อจ้า กับบักอึ เว้าไปเว้ามาก็เสียงหายเด้บาดนี้ ก็สิได้สายบัวมานำเด้อจ้า มีผู้เพิ่นฝากเอามาให้จ้า มื้อนี้ก็สิมาตำน้ำพริกกะปิเด้อจ้า ขั้นตอนแรกก็ปอกกระเทียม แล้วก็มีพริกสดนะคะ เอามาตำใส่กันเนาะ ที่เห็นขาวๆ หลายๆ บ่แม่นแต่ผงนัวเด้อจ้า ก็สิมีเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายพร้อมเด้อจ้า ใส่ลงไปเพื่อให้มันตำแหลกง่ายๆ เนาะ แล้วก็สิใส่กะปิกุ้งใหญ่เด้อจ้า ได้มาจากคุณยายไพนะคะ คุณยายไพมาหาที่บ้านหลายวันก่อนแล้วเอามาฝากเด้อจ้า ก็สิใส่กะปิกุ้งใหญ่นำ ประมาณสักห้าหกโตเด้อจ้า เอาไปตำให้ละเอียดเลยค่ะ กะปิกุ้งใหญ่นี่ก็สิมีความหวานอยู่เด้อจ้า ก็อย่าใส่น้ำตาลตื่มอีกหลายเด้อจ้า หลังจากนั้นก็สิใส่บักแข้งลงไปเด้อจ้า เอามาบุบๆ ตำให้มันพอแตกๆ เด้อจ้า หรือสำหรับผู้ใดที่บ่มักเอามาตำจั่งซี้ก็สามารถเอามาโรยหน้ายามกินก็ได้เด้อจ้า แต่ว่าโดยส่วนตัวมักที่ว่าเอามาบุบตำให้มันแตกจั่งซี้ แล้วก็สิใส่น้ำตาลก้อนเด้อจ้า น้ำตาลก้อนนี่ความหมายก็คือมันเป็นน้ำตาลอ้อยเด้อจ้า คือจั่งผู้เฒ่าเพิ่นเอามากินกับข้าวเนาะ มันจะเป็นก้อนๆ เด้อจ้า ก็สิใส่นำลงไปเด้อ จักก้อนสองก้อนค่ะ ตำให้มันแหลกเลยเด้อค่ะ ก็มีความหอมหวานนะคะ สำหรับน้ำตาลอ้อยนี่นะคะ ก็สิตำให้แหลกๆ เด้อจ้า <laughs> บักแข้งฉันแห้งแหลกเข้าไป ลืมเอามาตำก่อนใส่บักแข้งเนาะ แล้วเฮาก็สิใส่กะปิลงไปเด้อจ้า กะปิในมื้อนี้ก็สิใส่กะปิตราบักนาวเด้อค่ะ เพราะว่ากะปิระยองบ่มีหมดแล้วเด้อจ้า สิหามาซื้อไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวกินอยู่ แต่ว่ายี่ห้อนี้ก็แซ่บค่ะ กะปิตรามะนาวนะคะ แล้วเฮาก็มาทำการบีบน้ำบักนาวใส่ถ้วยน้อยๆ ไว้เด้อค่ะ เพราะว่าเฮาสิได้เคี่ยเอาเม็ดออกก่อนเด้อค่ะ ก่อนที่จะเอาไปลงในครกน้ำพริกของเฮาเด้อ เพราะว่าคันบีบบักนาวใส่ในครกน้ำพริกเฮาแล้วมันสิเคี่ยเม็ดออกยากเด้อจ้า ก็เลยเฮ็ดวิธีนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นก็เอาน้ำบักนาวใส่ลงไปในครกน้ำพริกเลยค่ะ ก็ยั่วๆ อีกจักหน่อยเด้อค่ะ เบิ่งว่าเฮาสิใส่น้ำต้มสุกนะคะ หลายปานใดเนาะ กะเบิ่งความแหลวความข้นนะคะ แล้วก็โคเล่โคเล่ลงไปให้เข้ากันเด้อจ้า ก็ตักมาเบิ่งซิมรสชาติเด้อจ้า ถูกปากนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วเนาะ หน้าตาก็ประมาณจั่งซี้เลยนะคะ น้ำพริกกะปิในมื้อนี้ก็มีเมนูนี้มาฝากทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ